สวัสดีครับ นี่คือรายการ hao card Fight จะมารีวิว deck บัดดี้ไฟท์ เคออส complete ผมมาเริ่มกันเลยก็ไม่รีวิว deck การ์ดนานนะมารีวิวบัดดี้ไฟท์ก่อน เมื่อกี้ลงในเทไปตอนนี้มันเป็นเคออส2แฟตนะ โอเค เริ่มกันเลย ใส่ complete 2ใบ complete 2ไซส์30ไซส์1,000ขึ้นลงไปก่อนนะผมไซส์1,000ลงไปนะ แล้วก็ในที่นายบัดดี้ของเราข้าวตีก็สมควรใส่มินิเวิร์กเป็นบัดดี้แต่ผมมีแค่3ใบนะไม่มีถึง5เป็นบัดดี้ไม่ได้ ใส่อันนี้1ใบ ใบนี้ก็ผมอันนี้ก็เก่งนะ แต่โดนลิสติก เกียร์ก็อตเซเว่นสอง PMC 1ใบ โอเค หมดละไซส์30ขึ้นไป ไซส์3มาดูกันบ้างมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับผม ไซส์3จะมี เมเดเบิร์ก3ใบ เคออสบัส3ใบ เทรา2ใบ แฟนกินอีก2ใบ โอซิริส2ใบ แล้วก็เป็นตัวเฮนต้า2ใบ มาเก็บก่อน จะมีอย่างละ1ใบด้วย เกรด3อย่างละ1ใบก็คือตัว เกียร์บัส ตัวฮีโร่ แล้วก็ตัว หาเวทมนต์ แล้วก็ตัวนี้ ไอเนี้ยที่ลงมาคือมันตี double attack หรือ penetrate นะ มันได้ penetrate double attack และตีอ่ะ มันได้ชีวิตเพิ่มขึ้นเลยเลยใส่มาแต่ใส่แค่1พอ แล้วก็ใส่นี่ ตัวแบบทำ drop ให้เรา แล้วก็ตัวกันการ deck เอาโอเค หมดละ monster item ใส่2ใบ โอเค แล้วก็ใส่เวทมนต์ ใส่ตัว Chaos เนี่ย ไอชื่อว่าอะไรวะ เขตแดน กีดขวางสองหนึ่งใบก็ การตื่นเทพจักรทมิน แล้วก็โลกวุ่นวาย คลิปนี้จะสั้นสั้นมากเลย ไอเทมเนี้ย คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะ เพราะว่ารีบรีวิว เพราะว่ามีบัดดี้ไฟอีก4 deck ที่ต้องรีวิว ได้หมดนาที แล้วก็ใส่ตัวนี้2ใบ เวทมนต์นี้2ใบ แล้วก็ตัว มากบวุ่นวาย2ใบ เคออสเกียร์ อัปเกรดเคออส เอา อินฟินิตี้ เคออส ลงมาเป็นแฟต แล้วก็ตัว แล้วก็นี่2ใบ แล้วก็ตัววุ่นวาย ตัวจักรกล แล้วก็อัศวินผู้ปกครอง แล้วก็เอเทมเปส เคออส เอเทมเปส ใส่2ใบ โอเค หมดละ รีวิวไม่ถึง3นาทีของวันนี้ ถ้าไม่รวมที่ผมพูดเลยนะ3นาทีไม่ถึงก็ รีวิวสั้นๆผมไปเร็วๆ ก็เดี๋ยวจะคลิปหน้าผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย